สวัสดีครับมื้อนี้พ่อเวียงสิ ได้มา เอารากลอยของขนุนนี่รากลอยของหมกมี่ของขนุนนี่ สิมาทาบนี่สิมาทาบนี่ครับเอารากลอยมาทาบ มาทาบกิ่งใหญ่ครับ เอามาทาบกิ่งใหญ่ เมื่อกี้นี่ก็เอานั่นแหละบัดนี้สิเฮ็ดให้เบิ่ง อีกครับ เมื่อกี้ก็ได้ตัดมาแล้ว ตัดมา แต่ตอนที่ว่า ไปทาบกิ่งหัน คือสิบ่เห็นครับบัดนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดให้เบิ่ง สิมาเฮ็ดให้เบิ่ง ว่าพ่อเวียงเฮ็ดแบบนี้ละมา สิมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ ว่าเราก็ต้องปาดแบบนี้แหละครับเนี่ย ผมสิใส่สอง สองรากครับ สองราก กล้องตามมาข้างนี้นะ มาทางพี่ มาให้เห็นรอยที่สิปาดนี่นะ นี่ต้องปาดแบบนี้ครับ แล้วก็สิเอาฟังนี่ สิเอาฟังนี่ แล้วก็จะเอาฟังนี่ สิขอมัดไว้ซะก่อนครับ มัดไว้ซะก่อน มันต่ำโพดต้องตัดลงมาอีก ต้องเอาเข้าข้างใดข้างหนึ่งครับ ต้องให้เปลือกมันเนี่ย อยู่ฝั่งใดฝั่งนั่น ครับ ต้องมาเบิ่งนี่อีกมันบ่สนิทในเมื่อบ่สนิทก็ต้องปาดตามเข้าไปให้มันสนิท แล้วก็ฟังนี่ โอ้เที่ยวนี้มีแต่หากใหญ่ๆ ถ้าติดแล้วก็สิดีอยู่ครับ เปรียบเทียบกับนิ้วก้อยครับ ใหญ่กว่านิ้วก้อย มันมีรอยบุบครับบ่ได้เบิ่งเมื่อกี้ต้องตัดให้วิดรอยบุบ ต้องตัดออกให้วิดรอยบุบ กิ่งขนุนนี่มันแข็งเลยครับรากขนุน แล้วก็สิมาเสียบขึ้นแบบนี้ครับ มันติดอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง ไอ้ตัวนี้รากมันเนี่ยต้องจัดเยื่อเจริญมันอยู่ซ้ำน้ำกัน แล้วก็มาใส่เสือกฟางนี่แหละครับ เสือกฟางนี่แหละ เสือกฟางนี่สี่ครึ่งนะครับ เสือกฟางในสี่ครึ่ง แล้วก็มามัดเลยครับ มัดแบบใดก็มัดเลยครับขอแต่มันแน่น มามัดแล้วมาดึงครับดึงเข้าให้แน่นที่สุดในเนื้อเยื่อมัน เนื้อเยื่อมันเข้าไปติดกันดีๆครับ ดึงให้แน่นสุดๆเลยครับ ดึงเข้าไปครับ ดึงเข้าแน่นๆเลยครับ ดึงเข้าแน่นๆ บัดนี้ก็หาพลาสติกครับ พลาสติกที่ผมหามานี่ก็คือเป็นถุงอะล่ะ เป็นถุงผมมาตัดเอา ผมมาตัดเอา ผมมาตัดเอา บัดนี้ก็พันครับ พันตัวนี้ก็พัน พันให้ดีนะครับเด้อ กันบ่ให้น้ำเข้าครับ ถ้าน้ำฝนเข้าแล้ว มันสิเกิดเชื้อราครับ ต้องพันให้ดีบ่ให้น้ำเข้าได้ พันกันน้ำ พันจากล่างขึ้นบน ตัวนี้มันยาวเกินตัวนั้น ตัดออก เบิ่งให้มันซ้ำกัน ข่อยคือว่าข่อยสิลวดแบบนี้ บัดนี้ก็เอา ลวดครับ โอ้ยาว ก่อนเดี๋ยวนะ หมอถุงนี่นะถุงก่อนนะ เอาถุงมาใส่ครับ ถุงมา ถุงมา แล้วก็มาเย็บถุงนี่ครับ มาเย็บถุง แล้วก็มาเย็บถุง มาเย็บถุง หากมันอยู่ใส่นี่หากมันอยู่นี่ เขาก็มามัดเลยครับมามัดข้างล่างเนี่ย เอาถุงพลาสติกนี่ ลงมาแล้วก็มามัด มัดแล้วก็เอาขี้มะพร้าวใส่บัดนี้ มันต้อง เอาขี้มะพร้าวใส่ ขี้มะพร้าวใส่ เอาขี้มะพร้าวใส่ให้รอบครับ ให้รอบและให้เสมอกันไปทั่วเลย ขี้มะพร้าวใส่ ให้รอบ ให้เสมอกัน เฮ็ดแบบนี้นี่สองเดือนเด้อครับเด้อ สิว่าเดือนเดียวนี่บ่ได้ ต้องสองเดือนครับ ต้องสองเดือน ยัดลงไปขี้มะพร้าวนี่ยัดลงไปให้มันแน่นยัดลงไปให้มันแน่น ยัดลงไปให้มันแน่น แล้วก็มัดปากมันไว้ครับ แล้วก็มัดปากมันไว้ มัดให้แน่นเด้อครับเด้อ สั่นน่ะน้ำมันสิคายความน้ำมันสิแห้ง น้ำในขี้มะพร้าวสิแห้ง พยายามหาถุงที่ดีๆเด้อครับมาใส่นี่เด้อ เป็นหยังคือหาถุงดี ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่ มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า มดมันหาน้ำกินน่ะ มันก็สิมาเจาะครับ มันก็สิมาเจาะ มาเจาะให้มันขาด แล้วน้ำมันก็สิ แห้งก่อนบ่ทันได้ออกราก นี่ก็มามัดครับ มามัดไว้ มามัดไว้ครับ นี่ก็หกสิบวันเด้อครับเด้อ หกสิบวันครับ นี่คือการ เอารากขนุน เอารากขนุนรากแบบนี้ครับ รากจากต้นใหญ่อ่ะ ขุดเอามาแล้วมาทาบ แล้วมันก็สิ ออกรากคือกัน คือยัง กับต้นที่ลงไปแล้วนี่ปักซ้ำแล้วนี่ เอาละครับ สวัสดีครับ ตากล้อง สวัสดี
สวัสดีจ้า
โอ้มายืนอยู่นี่ดู